ก็ สวัสดีครับวันนี้ อยู่กับช่องช่างชาติรถซิ่งนะครับวันนี้
สร้างก็ยังกำลังทำพิธีการอยู่นี่
สร้างยังสร้างยังนี่สร้างแค่วะ
แมน
ประเสริฐประเสริฐพร
จ้างค่าตู้มาแล้ว
มาแต่ไหนบ้าน มาแต่บ้านหัวเสือวะ
ตามหวยมาอยู่ครับมื้อนี้
ข้ามหัวอยู่
แมน
อืม
เดี๋ยวหาอะไรก่อนโอ้ยใส่มือนอนเนาะ
บ่ได้
ใจเย็นใจเย็น
บ่ได้จับรถบ่
บ่ได้จับดุน
อืม
เออมันนี่มันปฏิบัติเสียหัวไอ้เหี้ยนี่ไง
อะโดนเอามาให้เตตีสี่ครึ่ง
นี่ไอ้แล้วนี่นี่นี่ไอ้เค
บ่แม่นไอ้บ่พื้นน่ะโตโจ
เนี่ยโตตรงไหน
แอจะโดนแล้วนะ
อันนั้นเขาบ้านหัวเสือบ้างเนี่ย ไม่ใช่เลย
บ่แม่นบ้านหัวเสือ
ผู้บรรลุธาตุ
บ้านนุทาของหมาน ของหมาน
อายังอายัง ผมยังนั่น
แต่ที่เลื่อนได้เพิ่นว่าจะมา
อันนี้บังบังนี่ของสร้างศาสตร์เด้อครับนี่
นั่นนี่มาแล้วเว้น
จุด ถวายปูตาเด้อดิ ว่าเอาเร็วๆเด้อไปหนัง อยากเบิ่งอะไรดิ ให้สาย อ่าทีมงานสั่งจอดนะครับวันนี้ รับประกันจักวิดิสั่งจอดดิ
ตลอดสไลด์กับบ่มี
หวานเจี๊ยบ สาวเบิ่งกันได้นี่ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว อดีตอดีตทีมงานต่อกันช่างนะครับอดีต เอาเอามาจับเวลาเนี่ย
อ่ะเต้เต้เต้
มาจับเวลาเนี่ย
ไอ้ตัวเดี๋ยวเขาถ่ายกันอะไรใช่ นี่นี่นี่ก็ถ่ายกันเลย
ตัวใหญ่ดีบ่ได้ไทยตัวใหญ่
เฮ้ย
พระไปยังไกลแท้ เออนั่นนั่งคนนั่นแหละมาเจ้านิ่งคือจังเขาแต่ไกลๆแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เอายัง
เอาไปจัดยืด
เอาเลยเอาเลย
มันบ่ติดมันบ่ติดมันอยู่มันมือมันจูจนมา
แง่ถือว่า
จิ้มถือบ่นั่น
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมองแง่อีกแล้วจอมองแง่เข้าได้แง่ด้วยเหรอเนาะ
ก็มันเฮ็ดจนว่ามาเวทลมบ่ยัง ยังนับอีก
เอาคนบ้านอื่นมาซับจะไหน เออนั่นนั่น ว่า ตาคนบ้านอื่นมาแย่จังไหนก็ว่าไปครับ
เอายัง
ไป
ใส่
ก็บ่ติดคือมันเฮ็ด
ไป
ไปคือมือ
หาบ่รุด
อยู่แล้วอยู่บ่รอด
ไปแล้วไปแล้วเห็นบ่โอ้ยดำกล่องบ่เห็นดอกดิ
เขามีตาอยู่เขาเห็นอยู่ดอก
มีตัวเวลากระโตเขามาจุด
ผ่านไป เอาเอาเอา
อย่าโตเขามาจุดจังได๋
ทำไมกัน
คุณเด้คุณรู้เบาอยู่
เบาแห้ง
เอา
โตขึ้นได้เห็น
ให้ไวให้ไว
กันเย็นกันเย็น
เนี่ยบ่เห็นเลย
อืมเนี่ยจะแบบจ้าตาไม้
พระเสือ
ไม้ต้องมือหลังมือหลัง
นี่มันแลลงนี่เนี่ย
พระเสือกิน พระเสือกินตามมาหลายปีแล้ว แม่นบ่ ฮะกินตามมาหลายปีแล้ว ปีนั้นกะ อารมณ์จุ่มน้ำน้อง
ชนะหมู่เขา
ชนะหมู่เขาเสย อารมณ์จุ่มน้ำน้องขึ้นมาจูดว่าซั่นเว้ย
อันนี้มาทวงสัญญา
บ่ฮู้ฮอดวิเห็นบ่
ใจเย็นๆนะครับ รอก่อนแป๊บนึง
เฮ็ดจะได้มีพอทิพย์
เอาเอาตัวบางหน่อยเข้ามาล่างที่บัดนี้อะจอดสิหายได้อบัดนี้
แก้ผา
โอ้ยเว้ย มันมีไม้หน่อยบัดนี้บ่วะ
บ่มีแล้ว
ตัวนี้ขานแกะตัวนี้ดีมันยาวแห้งเว้ย ล่างบางใหญ่แล้วมาล่างบางหน่อยมันก็แกะผาใหม่วะ
ตัวนี้ก็ตัวขลางบางสำคัญ
อันอันอันโคตรเทียบต่อเลยก็เทียบแล้วเทียบอีกอยู่
เทียบ เทียบแปดปีแล้ว
แปดปีเลย
ปวดวะเนาะตัวนี้
มันลักต่อเขาบ่ดิ ฮะ
ไม่รักเอาซื่อๆหวะ
โอ้ย
ก็ผู้ใหญ่ยืนอยู่นั่นคือกัน
<laughs>
ปีที่บ่พอได้บัดนี้
ได้เฮ็ดใหม่ว่า
มันบ่มีเสือกอะไรมันดึงมาได้สนัดนี่ ยากอย่ามันตาย
เออเอาเสือก
ใหญ่โพด
มันขึ้นแรงกว่าด้วยคนนึง
แกะเอาพอจกเด็ด บ่ได้ล้างหานเขาบ่
มันขึ้นไวเนาะ
ย่างอย่ามันตายนะก็สิบ่หัดให้มันหัดแห้งวันนี้มันเต้นออกไป
เออเขา
อันนี้เลยล้มเลย
เขามีแต่วันนี้ด้วย
เอาเลยจะติปล่อยเลย
ห้อยห้อยห้อย
ใจโลนโดด
ได้เท่าไหร่ ฮะ แล้วหกสิบ
พี่จอร์จแกเสียอะไรพี่จอร์จ แกเสียแล้ว เมาแล้วก็เลิกงานกันเลย
แกแกเอาไม่กันในตัวนี่บางดีดิ
อ่ะราคาเก่าสองร้อยห้าสิบถอยเอา
เออ
โอ้ยคือจังหวะรถเอง
กันกันมันขึ้นสูงมันได้เลย
ยืมต่อนะเว้ย
มันลงสาแห้ง
ยืมต่อนั่นนะไป ว่ายืมต่อไปเลยวะ ยืมต่อมันก็หมดเนาะ